สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Nissan Navara Caliber นะครับ ตัวนี้ใส่เป็นล้อ Lenso นะครับ ZeusCobra นะครับขอบ 16 นิ้วนะครับ สเปคจะเป็น 8.5 off 0นะครับผมเป็นตรงรุ่น Nissan Navara กับ Nissan Terra นะครับ6รู114นะครับล้อจะล้นประมาณนี้กับตัวสูง ตัวเตี้ยจะล้นกว่านี้เยอะนะครับตัวนี้จะล้นออกมาประมาณต้องมีนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ นี่ส่วนของด้านหน้าเดิมๆคันนี้ไม่ได้โหลดนะครับ เดิมๆไม่ได้โหลดนะครับลองดูว่านิ้วมือจะสอดได้ตอนนี้อยู่ประมาณเกือบ5นิ้วครึ่งนะครับนิ้วมือนะครับ ประมาณ5นิ้วครึ่ง ส่วนของด้านหลังก็ ลองดูความสูงเดิมโรงงานนะครับคันนี้ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเลยนะ เดิมโรงงาน5นิ้วกับอีก ประมาณ7นิ้วมือนะครับ7นิ้วมือผมนะเนี่ยอยู่ประมาณ7นิ้วมือนะครับด้านหลังนะครับด้านหน้าอยู่ประมาณ5นิ้วมือ ครึ่งนะครับ ข้างหลังอยู่7นิ้วความล้นของด้านหลังก็จะประมาณนี้ ล้นน่าจะเท่ากับด้านหน้านะครับหรือล้นกว่านิดๆนะครับนิ้วครึ่งนะครับประมาณนิ้วครึ่งไม่เกิน2นิ้วนะครับด้านหลังตอนนี้มีโป่งแล้วนะเห็นไหมมีโป่งให้แล้วนะครับ สเต็ปนี้นะครับอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับล้อแท้ Lenso นะครับ รัดด้วยยาง Hankook ตัวนี้เป็นรหัส AT2 นะครับผม ถ้าขอบ 18 จะเป็น ATM นะครับ ตัวหนังสือยังเป็นสีขาวอยู่นะครับตัวนี้ ล้อลายระฆัง Lenso นะครับ เดี๋ยวให้ดู เต็มคัน1รอบแล้วกันนะครับ ลองดู นี่นะครับเต็มคันเลยสเต็ปก็จะประมาณนี้ โอเคไปดูล้อต่อนะครับ มาต่อที่ตัวล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อ ZeusCobra นะครับ Z03 นะครับเป็นลายระฆังสีดำด้าน งาน Lenso แท้นะครับผม Made in Thailand ตรงรุ่นของตัว Nissan Navara และ Terra นะครับ6รู114นะครับตัวนี้ไม่ต้องใส่ปลอกกันสั่นนะครับพอดีเป๊ะทุกอย่างนะครับ เป็นรุ่น Cobra นะครับ เป็นสีดำด้านทั้งใบทั้งก้านและขอบนะครับ สวยจัดมี มิติค่อนข้างออฟลึกอยู่นะครับ แล้วก็ตัวยางจะเป็น Hankook รหัส Dynapo AT2 นะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือสีขาว ตัวนี้มีตัวตะกุย รอบล้อรอบยางนะครับ ดอกยางก็ เป็นลายของเขาเองเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ กับ AT2 นะครับ มีริมกาดป้องกันขอบล้ออมล้อหายไปเลยนะครับ ตัวนี้กับล้อกว้าง 8.5 อมหายเลย สวยเลย อ้วนมากนะครับ อ้วนกว่ายางเดิมเยอะ ตอนแรกคันนี้ใส่เป็นสเปคเดิมมานะครับ ก็เป็น 265 265 70 16 เหมือนกันนะครับ แต่ยางเป็นยางบ้านๆนะครับ เรียบๆ ชุดนี้ 26,000 นะครับ โอเค ก็ไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์นี้อยู่นะครับ สนใจลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ อยู่ตรงถนน เลี่ยงเมืองนนท์หน้าปากซอยวัดตโนดนะครับ โอเค เบอร์โทรนะครับด้านบนนะครับ 094 540 9999 สวัสดีครับผม